สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันส์ครับ มาดู ทางด้านพี่ต้นสุดหล่อครับ ภารกิจในการ ขุดลอกสระเก่า กลางทุ่งนา ที่ บ้านหนองขุนปราบ ตำบลเมืองแฝง อำเภอคูเมืองบุรีรัมย์ครับ KOBELCOsk200-10 ทีมงานน.พันนิภา งานสระเก่านี่ต้องยกให้เขาแล้วครับ โน่น ฝั่งของ มือพระการสองขุนพลอยู่ฝั่งโน้นครับ เสียนมเสียเดช รอจับปลาไหลครับ เพราะว่าสระเก่าแน่นอนล่ะต้องมีแน่นอน ข้างล่างดินแข็งครับ นี่ลงไปข้างล่างเลย ดินนี่ขึ้นฝั่ง งานนี้ไม่ได้ใช้6ล้อครับ ใช้แต่รถแบคโฮเลย เนี่ยทอยจากศาลากลางน้ำครับ ทอยมานี่ต่อที่สอง ต่อแรกเอามากองไว้ ต่อสองขึ้นฝั่งนะครับ เสริมคัน เสริมคัน บริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นคอกวัว ตรงนี้จะเป็น ลักษณะจะเป็นกระท่อม ของเจ้าของเนี่ย เพิ่งจะเริ่มแล้วครับ เขาว่างไปหอดใสไปนี่บ่
พูดพูด
ฮะ
ประมาณมันเสียนมอยู่มันต้องปุ๋ยขาวๆอ่ะ
อ๋อมองตรงปุ๋ยขาวๆมานี่คือว่างดิน
เต็มงานเต็มเลย นี่แหละ
ทางนี้กับเสริมไปนี่ละวะเต้
เต็มนี่ละเต็ม
เอาเลิกไปไหนปะนี่
เอาแต่ดินข้อแค่นี้แหละดินข้อพื้นที่
อ๋อไม่ได้จำกัดความลึก
ผมอยากไปฟังคน ฟังคนเมตรเดียวสุดพุด
แล้วกระท่อมปลายนากลางน้ำอ่ะ
ก็ ออก
เอาไว้อย่างนั้น ได้กี่ตัวแล้วปลาไหล ตัวเดียว
มันอยู่ในนี่ละเนี่ยผีมันใหญ่เนาะ มันจะอักได้นี่แหละ
มันแมนอยู่บ่ว่าอยู่ในนี่
พวกนั้นมันเขาคั่วไก่
ไอเราอยากกินปลาไหลเห็นมาเชือดไก่อยู่นั่น เจอตัวเดียวครับ ก็เพิ่งเจาะได้หลุมเดียวนะหลุมข้างๆกับ กระท่อมกลางน้ำ โอ้เวลาน้ำเต็มเนี่ยลงไป เล่นอยู่กระท่อมนี่น่าจะ ได้บรรยากาศนะครับ งานนี้เป็นงานชิวๆครับ อากาศก็ดีเหลือเกิน มืดครึ้มเหมือนฝนจะเทลงมา แต่ว่าตอนนี้นี่สายตาจดจ้องนี่หาปลาไหลเนี่ยมันยังไม่เจอเลย สระเก่ามันต้องมี ไอ้ต้น บ่เห็นปลาไหลติ เห็นตัวเดียวนะ โอ้ยมันไปใส่เบิด <laughs> ฮะ เกือบจม อ้าวเสียนมบอกเกือบจมอยู่ตรงนี้ โอ้พลาดช็อตเด็ดเลยครับ นี่ศาลากลางน้ำ เนื่องจากว่าศาลากลางน้ำนี่มันขวางบ่ออยู่ก็เลยขุดฝั่งโน้นก่อน พอเสร็จแล้วก็ข้ามมาลุยฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็น่าจะ ปลาไหลน่าจะอยู่นี่เยอะอยู่นะเท่าที่ดูเนี่ยโคลนฝั่งนี้เยอะ โอ้เดินไม่ได้แล้วนี่ ศาลากลางน้ำ
สวัสดีครับผมเด็กครับ วันนี้ยูทูบเบอร์ใหญ่เรามาครับ
เสียเดช
ยูทูบเบอร์ใหญ่ตี๋เล็กสายมัน เล็กสายมันก็มาแล้วเจ๊ผมก็มาแล้วครับ
เสียเดช อยากรู้ว่าไปได้หรือเปล่าเนี่ยช่วย
โอ้ไปมาครับ
มาเดินให้ดูหน่อย
<laughs> ปากข้ามไปเลย สนใจติดต่องาน ทักหาผมได้ครับผม รับประกันความสวยงาม ครับ
โอ้มีตอไม้ แสดงว่าได้ตอไม้ช่วยชีวิตแน่นอน ชั้นบนแน่นอนครับเป็นโคลนชั้นล่างแข็งโป๊กนะครับเนี่ยชั้นล่างเนี่ย แข็งโป๊กเลย เนี่ยทอยไป ฝั่งของโรงครัวนะครับหนุ่มมอสทอฟฟี่ กำลังประกอบอาหารอยู่ ต้มไก่ครับ เหมือนจะเจอรูปลาไหล พอยอดไปยืนตรวจสอบแล้วครับ ต่อไม้ไปยืนครับ ทำไมไม่เจอเสียโนม ปลาไหลไปอยู่ไหนหมดทำไมไม่เจอ เสียหนุ่มบอกที่กล้ารับงานนี้เพราะว่าดูแล้วปลาไหลจะเยอะนะครับ ต้องการที่เอารถมาขุดปลาไหลอย่างเดียวครับ เจอแล้วเจอแล้ว เนี่ย
เอาขึ้นบ่ครับ
แมน ขอเห็นแต่หางมัน
ใหญ่บ่
นั่นเด้นั่นแมนบ่
ไปแล้วครับ
แมนบ่พ่อ
นั่นนั่นตรงใจเลย
โอ้ใหญ่ครับใหญ่
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมอีก
โอ้พอยอดลุยอีกแล้วครับ
โทษโทษ
นี่
ตั้งในสองตัวเอ้ย
ไว้เนี่ยเขากินด้วยกันเนี่ยมาได้หลายเนี่ยไปเราถุงไว้ ไปถุงไป
อยู่ในนี้ตัวหนึ่ง
ว่าไงครับ ไม่ต้องห่วงอะไรสัตว์เนี่ย หาช่วยกัน แต่ว่าเปิดตีนสายนะครับ ตีโว้ยตัวนั้นคือไปโจครับแท้ บอกว่าเปิดตีนของหัว
เริ่มจะเจอแล้วเริ่มจะเจอแล้ว
บอกก็ไอเด็ก ไอเด็กแล้วก็ร้านของเนาะมันก็บอก โอ้นี่ โอเค
แสดงว่าสิอยู่แถวกลางๆนี่แหละเนาะ
ว่าไหนเนี่ย
ปลาไหลหลายเลยบ่ครับ
แต่ว่าตัวนี้ ปลาโซลาร์เซลล์
อันไหนก่อนครับ
ทำโซลาร์เซลล์
อ๋อจะทำโซลาร์เซลล์ เพราะว่าน้ำมันแห้งครับ
น้ำ
รีดเนียนๆครับ เอาในช่วงแรกเดี๋ยวผมพักไว้ก่อนละครับ คอยตามต่อครับ